โอ้โห
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ เอ้
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะวันนี้นะเราก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรมากมายเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาประมวลผลดูว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าแบบเอ้ยพี่วาฬไปไหนไม่อยู่ในคลิปผมอยู่ไหน
อยู่ที่นี่แหละ
ผมอยู่ที่นี่แหละเออผมอ่ะถือกล้องอยู่ปีหน้าพี่วาฬจะออกคลิปให้มากขึ้นแล้วกันก็ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กันพร้อมหน้านะมีใครบ้าง
นี่น้องชาร์ป พี่โดนี่พี่อาร์ต
อ่ะพี่อันมาแล้วนะ
คุยเล่นกัน เออ เอาเอาเอาปากกาไหนมาเนี่ย
อ้าวเฮ้ยมายังไง
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแล้วพี่วาฬก็ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะกลับมาแล้วแล้วก็มีพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ข้างหลังนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะพี่เบิร์ดนะอ่ะน้องชาร์ปเนี่ยถ่ายคลิปกับเราเยอะมากเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยน้องชาร์ปก็ออกบ้างไม่ออกบ้างวันนี้เราก็เลยคิดว่าเราควรจะมอบของขวัญปีใหม่ให้น้องชาร์ปบ้างพี่วาฬเนี่ยเวลาไปทำงานเรากลับมาเนี่ยเราก็จะหยอดกระปุกให้น้องชาร์ปเป็นเศษเหรียญบ้างเศษแบงค์บ้างอะไรบ้างเงินทั้งหมดทั้งปีที่พี่วาฬสะสมมาเนี่ย
โอ้
นี่นี่น่ารักไหมเราจะเอามาให้น้องชาร์ปนะเผื่อน้องชาร์ปเนี่ยจะเป็นทุนการศึกษาซึ่งน้องชาร์ปก็ยังไม่มีการศึกษานะ
ยัง
อ่าอาจจะเอาไปซื้อขนมขนมอะไรกันเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเงินให้น้องชาร์ปอยากได้เงินไหม อยากได้เงินไหม อ่ะหนึ่ง สองสามนี่เปิดด้านหลังก่อนนะนี่เหรียญเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเราเทนะน้องชาร์ป
โอ้ น้องชาร์ปดูนี่ โอ้เหรียญเต็มเลยอ่ะ
เยอะไหมน้องชาร์ป
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร ทำอะไร ต้องระวังให้ดีนะเราเคยมีคลิปอะไรจำได้ไหม
อย่า นะอย่าอมเหรียญนะอย่าอมเหรียญนะ
น้องชาร์ปอมเหรียญนะไม่ได้นะ
ฮะ
เออเล่นอยู่นะไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรนะ
เออ
เอ้ยรอดไป
เออรอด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 ละ
ฮะ มาดูอันต่อไปนะหนึ่ง สองสาม น้องชาร์ป
โอ้น้องชาร์ปดูดิ
นี่ เหมือนน้องชาร์ปจะไม่รู้จักเงินนะแล้วน้องชาร์ปก็อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของมันหรือเปล่านะ อ้าวเฮ้ย
เอาเอาเหม็น
เหม็นได้อีก
เหม็นได้ไง
น้องชาร์ปเอาไหม
ไม่ใหญ่ อะ
อ้าวเฮ้ยอันนี้เนี่ยน้องชาร์ปมันจะเอาไปซื้อเยลลี่ลูกตาได้เยอะมากเลยนะเอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่ลองดมดู
ใช่ต้องเอาไป โอ้
เอาโดถ้าสมมติว่าปีใหม่โดได้อย่างเงี้ยเอาไหม
เดี๋ยว เอา
อ่ะ
เอา
พี่เบิร์ดปีใหม่เนี่ยถ้าพี่เบิร์ดได้เงินอย่างเงี้ยเนี่ยพี่เบิร์ดทำไง
เอาไงเอาไปเลยเอาเลย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเงินน้องชาร์ป
เงินน้องชาร์ป
เฮ้ยเนียนเลยเรา
น้องชาร์ปเออเก็บเงินหยอดกระปุกให้น้องชาร์ปเนาะแล้วพี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ตเอาไหมนะถามพี่อาร์ตดิ
นิดนึงแบ่งนิดนึง
อัดเอาเปล่า
เอาครับเอาครับ
ไม่เอาเหรอ
เอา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 บอกเอา
เอากันหมดนะแต่น้องชาร์ปไม่เอา
นะครับเอาเปล่า โอ้เหม็นเฉยเลย
โอ้ เราเนี่ยกะว่าเราจะเซอร์ไพรส์น้องชาร์ปแต่น้องชาร์ปไม่ค่อยเซอร์ไพรส์
อืม
เอางี้เดี๋ยวพี่วาฬเตรียมของขวัญให้อีกชิ้นหนึ่ง ให้น้องชาร์ปเลือกแล้วกันว่าเขาจะเอาอะไรนะเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันอ้าวทุกคนมาแล้วของที่พี่วาฬจะเอามาให้น้องชาร์ปแลกนะน้องชาร์ป
ครับครับ
น้องชาร์ปต้องเลือกนะระหว่างเงินหยอดกระปุกที่หอมๆอย่างเงี้ย ดูซิว่าเอาอะไรมาแลกนะสามสองหนึ่งนี่ นี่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 อ่าอยากเห็นหน้านี่นี่น้องชาร์ปดูนี่คือเยลลี่ลูกตาสควิดเกมออกใหม่สวยมากเห็นไหม limited edition ด้วยนะนี่สวยไหม
ช้าไม่เลือกตังค์
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
น้องชาร์ปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อนเลือกเอานะระหว่างเยลลี่ลูกตาหนึ่งลูกกับเงินทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะ น้องชาร์ปจะเอาอะไรนะอ่ะน้องชาร์ปถึงเวลาเลือกแล้วนะท่านผู้ชมแบบคงจะตื่นเต้นนะ ท่านผู้ชมอ่ะ กดไลค์ดิแล้วก็ทายดิว่าน้องชาร์ปจะเลือกอะไร
อืม
อ่ะ
ฮะ
หนึ่ง สอง สามเอาระวังเอา โอ้
โอ้
เดี๋ยวน้องชาร์ป
ครับ
แล้วอันเนี้ยแล้วเงินน่ะ ไม่เอา งั้นสรุปปีนี้นะเงินปีนี้ก็จะทบไปสู่ปีหน้าปีหน้าเราจะสะสมใหม่อีกใช่ไหม
ใช่
ถ้าปีหน้าแล้วอ่ะน้องชาร์ปเนี่ยไม่เอาอีกนะเงินจะตกเป็นของพวกเราเราหารกัน โอเคไหมโอเคไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคงั้นวันนี้คลิปง่ายๆสบายๆแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าปีหน้าเลยเนาะ
ครับ
งั้นปีนี้เราขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันปีหน้ารับประกันเลยว่ามันและสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคนโอเคไปสวัสดีครับไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน